<laughs> สบายด
สบายดีค่ะทุกคน
ี
วันนี้น้องบอมน้องจูจะพาทุกคนไป
แย่ไข่มดแดง
คือเฮาบ่อ่าปีนี้เป็นปีแรกที่เฮาจะไปแย่ไข่มดแดงเนาะ
แม่น
เนื่องจากว่าเฮากะอ่ามาแต่เวียงกับบ่คันได้ไปแย่จักเทื่อเนาะบอมเนาะ
แม่นเป็นอาชีพหลักอาชีพหนึ่งเนาะที่น้องบอมน้องยูเป็นทำมาทุกปีเนาะตั้งแต่ตอนยังน้อยจนฮอดใหญ่ก็ยังทำอยู่เนาะ
เออ ตั้งแต่ตอนยังน้อยๆพุ่น
ทำมาหากิน
ตั้งแต่ตอนเฮาอยู่ม สี่เนาะเฮาเริ่มไปเสาะไข่มดไปค่ายเนาะ
มสองมสามมสาม
มสองมสามว่ะแล้วก็เริ่มอ่าซื้อซื้อเกิบด้วยตัวเองก็ย้อนไข่มดส้มเนาะแล้วก็ซื้อปึ้มด้วยตัวเองก็ย้อนไข่มดส้มแล้วก็บักพุกเนาะเนาะอาชีพของเฮาสองอย่างนี้เลยเนาะทุกคน
แม่น สองอย่างสองอย่าง
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวมื้อนี้น้องบอมน้องยูจะพาทุกคนไปแย่ไข่มดแดงรอบแรกของปีนะคะทุกคน
แม่น อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เราแบบมาแหกหมานเลยเนาะว่าสิได้บ่เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องบอมมาขังมาเยี่ยมเบิ่งตุงหัวก็เห็นเพิ่นมาเลาะแล้วเนาะเห็นเพิ่นมาเลาะอยู่ขังเขาแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาอยู่บ่อนเฮาจี้บ่หั่นน่ะ
เมน เฮาจองไว้แล้วหางนึง
แม่นเฮาไปเฮาไปเบิ่งตุงหัวเฮาไปเบิ่งตุงหัวแล้วเฮาเลาะเบิ่งอยู่ตามขังเพราะว่าขังเฮามีต้นไม้หลายเด็กก็เลยเลาะเบิ่ง
เฮาไปเซาะอยู่ข้างเฮา ลายสว่าบึง <laughs> เลี้ยวไปข้างเฮามีต้นไม้ลายเดสว่าบึงนี่ข้างคือข้างน้องเฟสเนาะบ่เห็นเนาะต้นไม้เห็นแต่ต้นยาง
อุปกรณ์มันก็จะมีแบบ
อุปกรณ์ก็จะมี
มีคุ
มีคุมีพระธาตุ
มีพระธาตุ มีอัน
มีกระต้อง
มีกระต้องอันแง่ไข่มดแดงแล้วก็มี
กระต้องแง่ไข่มดแดงแล้วก็น้ำธงผ้า
มีอันเดียวก็มีแป้งสิงคโปร์
แป้งกับสิงคโปร์ไปค่ะทุกคน
แม่นจะเอาไปแป้งใส่เนาะ
ไปตอนแรกนี่เราก็ต้องเสาะไข่มดก่อนเนาะ
อันนี้ เข้าเข้าทางนี้เนาะ
อืมเข้าหางเข้าหางนี้เข้าหางนี้ฟังก็บ่ได้แต่เข้าบนนี้เนาะ
เข้าไข่มดก็ เด้หางหนึ่งอะเด้เด้เด้
สิเด้อ
เด้เด้เด้
เออไปไปไปตัดไม้ตัดไม้โอเคโอเคเห็นละหางนึงเข้ามาแล้วเออเออเออบุป่าบุห้องบุไห้
เวลาเป็นปุ่มนะ อืมอืม หางหนึ่ง
หางนึงอีกวะ
หางน้อยนะ
อ้าวคิดว่าหางใหญ่เสาะไม้เสือ
ชอบไข่มดส้มก็
เสาะไข่มดก่อนมา มันบ่มีเว้ย
อันนั้นมาหางหนึ่งวะเนี่ย แน่นอน
นี่ซื่อ ไปย่างเข้าไปเบิ่งบ่
หางพ่อกำปั้นนี่ก็เอานะ
เออคันมันมีไข่เสื
ลองยากเลย
ย่านแต่มันบ่มีไข่หั่นละย่านแต่อันเดียวนี่แหละ เอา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 มึงจะภาพ เอาตัวสิบ่รอดแล้ว
ลองยักดูนะสิเดี๋ยวพาลองยักทางนี้ดู
เอา นี่สิเด้อหางเด้อ
หางหมดเลยบ่ดิ หางซ้ำนี่ก็มีเลย
สื่อวะ นี่น้อยนะ
หางหมดแหละอันนี้น่ะอยู่
หางนี่น้อยนะ
อืม
ที่เข้าไปได้ใช่ปะ เออตัดไม้แง่ไปวะ ฮอดโอ้เดี๋ยวผมห่างหมดนะพวกนี้อยู่ต้นอันเดียวเป็นปุ่มอยู่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นปุ่ม
นี่อยู่ต้นแบบต้นไม่เปื่อยหั่น ไม้ถึกตาเดี๋ยวได้ไม้ถึกตาเดียวได้
อ่ะจับ
ได้บ่ คันยักษ์นี่คันมีก็หมดละบอมถึกไม้ยักษ์หมดละ
อืม
มีไข่น้อยติบ่ ไปเบาๆนึงพุ่น ไป เอาแต่ตัวแม่มันมา
ไป ทุกคนตอนนี้น้องอยู่กำลังสิยักเอ้าหางนั้นอะไรแล้ววะ
อืมเอามาดิ
ป้อก็ได้อยู่วะอู้อู้อู้ อู้ ป้อเสียง อู้ยุงยุงยุงอู้ยุงยุงยุง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอ้ย
มันบ่ตายนะอันเดียวมดกัดยังปาน
ตาย ตายยินตกอู้อู้ อู้
เพิ่นได้เพิ่นป่านนี้นอนเนาะ
ค่อยค่อยค่อยมึงสิลองสิเอาไม้มายักซอยเด้อเอาวะมึงปะปะปะ
เออ เอาเอาไป ยิบไปเอาตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะสีทอกปะนี่ หาพึ่งหางแรกของเฮา โอ้ถือว่ามานเติบหางแรกนะวู้ได้ไล่เติบเด้อนี่
โอ้ เยอะโอ้เป็นเมนะเนาะ
เกือบสิเป็นแม่โคนละ
เออเออนะ โอ้เจ็บเจ็บ
เอาแป้งออกเออเอาแป้งใส่นี่มันจะอันนั้นมันมันจะอัน ออกง่ายกว่าเนาะทุกคน ส่วนหลายเฮามักมักเอาแป้งใส่ แต่ว่าบ่เอาแป้งใส่นี่มันสิแตกกัดแม่อยู่เนาะกัดไข่มันแตก
เอ๊ะมันกัดค่อย
มดส้มนี่เฮาบ่มักอันเดียวคือมันกัดแล้วเจ็บแสบโอ้มาทิ่มซะต้นหาอีก เฮาก็สิได้ย้ายห่างแบบนี้ตลอดตลอดตลอดเนาะ <laughs> ทิ่มมดส้มบนเดือเฮาก็สิได้ย้ายตลอด โอเคทุกคนเอามดส้มออกก่อนเนาะ โอเคทุกคนบัดนี้เฮาก็อันนี้หางที่สองของเฮาเนาะ ทกมาเออเออเออมดมดมด
โอ้
โอ้มึงแม่มันไข่ไหม
โอ้
โอ้
หมดเยอะมาก
ไข่เยอะมากเลยทุกคน
เคลียร์เคลียร์พื้นที่
ป้าป้าป้าเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ไว้ไว้ รอบแรกเนาะ รอบแรกเราก็ได้อยู่ประมาณนี้เมื่อกี้นี้
อันนี้คันบ่เฮียนนี่ได้หลายเนาะ
ประมาณหางบางยือเหมือนเฮียเอายากนี่ นี่คือรอบแรกนะทุกคนนี่ได้อยู่ประมาณนี้ ซื้อไข่เยอะๆนะคะ ซื้อไข่ไก่เยอะๆ <laughs> โอ้เป็นไข่มุดได้ซื้อไข่ไก่เยอะๆมึงไง ลายเฮลายป่ะเอาเอาเบอร์ออกคือท่านผู้ชมไหม นะ ไข่มดก่อนเนี่ย โอ้
หมด
แต่บนไม้แล้วเมื่อกี้นี่มดเอพูดเออเออเออ โอ้ไปซื้อกระมดเอนะแต่ว่าปาดหนึ่งอันนี้คือหางเดียวเนาะ
เฮามานี่แบบเมื่อกี้นี่ฟ้าบดๆหันบ่แม่นตอนเช้าเนาะเฮามากัน <laughs> สิบเอ็ดโมง
เขามาสิบเอ็ดโมงแล้วสิเข้าสิบสองโมงละ
คือว่าแล้วเวียกเงิน
หางเดียวนะคะทุกคนเนี่ย
อ๋อเออ
หางเดียวได้ได้ได้ปะ
เออ
โอเคให้น้องบอมซ้อมพาน้องยูเป็นคนยากเลยน้องบอมซ้อมแล้วนะน้องยูน้องบอมไปซ้อมน้องน้องบอมไปยักซวยเนาะ เดี๋ยวเรามาปึ้งกันมื้อนี้เราสิได้หลายบ่
อยู่แถวนี้มีอีกบ่อยู่
นี่เมื่อกี้นี่เราไปเลาะไปเลาะมาเรามาเจอหางนี้อีกแล้วเนาะหางนี้หางใหญ่ๆบ่ฮู้ว่าสิมีบ่เนาะเดี๋ยวเราก็สิมายักเบิ่งเนาะทุกคน นี่เรามาเจอหางที่สองกับสามแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เจอหางหนึ่งอันนี้หางที่สองและนี่คือหางที่สามไปลงมือยักกันเลยโอ้ยจะแม่นม่านแท้เด้มื้อนี้เนาะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิพากันมาลองยักเบิ่งหางที่น้องอยู่เห็นหั่นเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นมากหรือว่าบ่เป็นเนาะลองยักเบิ่ง มันหางใหญ่อีหลีทุกคน มันบ่เห็นเนาะมันกล้องบ่จับ เพราะมันสูง <laughs>
เออเป็นแล้วบ่อึ้ง
เดือด
ยังพันลงซ้ำ เบิ่งทางฟรีคนนี่ก็ได้ <laughs> เจ็บเจอย้อนไม้นะไม้เป็นจังซั่น ไข่น้อย บ่มี
จบภารกิจบ่ได้ ตอนสุดท้ายดีใจหมดคิดว่าม่านแต่สุดท้ายบ่ได้เก็บหาง
บ่บ่ได้ซะเนาะ หัง หังน้อยบ่น้อยเนาะ
เอ้ยไข่น้อยบักน้อยๆห่างอย่างเงี้ย
อัน เออ ไข่บอกน้อยๆหังบ่เยอะอันเมื่อกี้อันที่น้องอยู่ไปทางแถวเมื่อกี้นี่ก็บ่มีเนาะซองหางเนาะ
บ่มี หาทางเป้าไปทุกคนไปเลาะต่อ
เหลือแต่ซองซอง
เลาะต่อเนาะ
ซองซองธงนั่นแหละ
ไปจะส่องห่าง
ซองหางซองธง
ตอนนี้เราก็มาฮอดขังกันเนาะ หลังจากที่เข้าขังไอ้นี้เนาะทุกคนปอยิ่งกว่านรกอีก ตึบแพ้ตึบบ้า จนว่าบ่ฮู้แนวสิออกบ่ฮู้แนวสิไปเกี่ยวไปเกี่ยวมาเบิ่งหัวมันตึบเบิ่งหญ้าฝรั่ง แต่ว่า เราจะไปเซาะเอาอยู่แถวข้างเขาเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าไอ้เมื่อวานเรามาเลาะข้างนั้นเราเห็นหางนึงเราสิไปเอาคันว่าย่านเขาบ่มาเอาก่อนหั้นนะ ไป สิย่างไปกองข้างพูน ไม้นี่เขาก็เอามานำได้ไม้อันนี้นะ บ่แม่นเลยได้ตัดยาก
โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยไปสิเดี๋ยวหมดก็ยังกัดนำคือเก่า ไปไปทุกคนไปเจอกันอยู่กองพุ่นเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะจำบ่บึ้งเรามาบึ้งวิธีเกี่ยวอุ้ยเฮ้ยโอ้ยเอ๊ะเป็นจะตกเจอได้
โอ้ย
นี่เราก็จะเกี่ยวแบบนี้เนาะทุกคนแล้วแต่ผู้สิเกี่ยวเนาะ
เสร็จ เรียบร้อย
ไปยกมือแย่ขึ้นอ้าว
ยกมือยัง
ยก <laughs> เว้าผิดเว้าผิด โอ้ เราสิมาเอาหางนี้เนาะหางนี้หางเยอะๆไอ้นี้เลยเนาะ หางเยอะๆไอ้นี้เลยนี่
หรือตัดไม้อยู่ไหม
มันยาวโพดเอ้ยตัดปลายมาเนี่ยโอ้อยู่บ่บอม โอ้โอ้บ่ทันได้นะบอม โอ้โอ้ มันทึกเบอร์ได้
นี่อยู่
ก็มีเอ้ย ได้อยู่อ่ะ เอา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  จะได้ไหมเนี่ย
อืม ไม้จะหัก
จะได้ไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยขนเนี่ย <laughs> กระบุงหันเกาะจะได้ไหมเนี่ย มีอยู่แต่อยากบหอดมัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อู้โอ้
เอาไม้มาเอาน้ำไม้อันนี้ยักไหม
มันนั่งไฟน้องบอมกันแล้วทุกคน
มาไหมยับเขาไหม มายักตรงนี้มายักตรงนี้มึงปิ้นหัวเป็นพุ่นมึงปิ้นหัวเป็นพี่แล้วมึงมายักตรงพี่มึงรอดมึงรอดมึงรอดมึงยักซน เออ จะได้อยู่บ่นี่อุ้ยมันยักทางแพะไม้พี่ก่อนไหมเออ ยับเข้ามายับเข้ามา เข้ามาแล้วมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮามาทอกเบิ่งเนาะว่าได้หลายบ่ อู้ไอ้นี่ไข่ป่นเนาะไอ้นี่เนาะ อืมไข่ผสมอืม ย่าย่าหาเอาไปกินเฮาบ่ได้เอ็ดเลย เออเฮาบ่ได้เอ็ดซะหาเอาไปกินเฮาบ่ได้อันนั้น เอาแป้งซะก่อน
นี่เนาะวิธีของน้องยูโอ้ทางแทงขวาขวา บ่ทาหน้าได้วะ
แม่บ่ทาตันตูพร้อม
ทาหน้าก่อนนะ
ว่าสิทาอยู่ก็
ตัวไข่น้อยก็เอาโลดนะทุกคน
ก็
มันไต่ขึ้นมานะใส่กองอันนี้เนาะ ตายเลย พูนะทุกคนบ่แม่นแต่แม่มันนะพูนะ
คนนางบ่มี
บ่แม่นไข่มันไดบ่แม่นไข่มันลายแม่มันนะ
โคตรหลายเลย
ก็จะประมาณนี้เนาะวิธีของเฮาเฮ็ดเนาะ
อุ้ย
ย้ายบ่อนตลอด จะใส่เป็นพระธาตุเนาะพระธาตุอันหาเข้า
ปกตินี่จะมีตัวนึงหั่นแล้วตัวนึงหั่นอยู่เหือนอีกหลังนึงพุ่น
ตัวนี้ก็คือเอาก็เอาคือกันวิธีฟัดของสาวลาวเนาะ
ไข่เหี่ยหมดเนาะ
<laughs>
บอกเลยเลยไข่เหี่ยหมดเนาะ พัดลมบ่มานะ
อันนี้ตามความเชื่อของบุคคลเนาะว่าถ้าอันผิวแล้วลมสิพัดมาเนาะบางคนก็บ่เชื่อคือกันอัน
นี่มาเลย
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะเฮาผิวแบบตอนนี้ก็คอแห้ง
ผิวได้บ่ อย่าผิวดีกว่าเนาะ
<laughs> อุตุมดนะ อืมคอแห้ง
ปะอันนี้ก่อนไปได้ละปะอันนี้ก่อน ปะให้แม่มันไต่ออกก่อน
เฮ้ยอยู่ เอาออกไม่เบื่อนะ
ลมมาแหง
ฟัดไหมขึ้นฟัดลุกขึ้นฟัด
มันบ่ฮอดเฮาหั่นติ
มันมันลมกาย <laughs> เนี่ยลมมาได้อึง คือเป่าลม วิธีของสาวลาวฟัดนะคะ งูไข่เฮียหมดตังกองนะ <laughs> อย่าหาเฮ็ดอย่าหาเฮ็ด <laughs> เอ็ดฟัดและเอ็ดเป็นตัว เอ ตัว เค มาไว้อยู่ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ
ลองเบิ่งเด้อเฮาฟัดขึ้นแล้วสิเห็นหน้ารูปน้องอยู่ขึ้นเด้อ
เอออยู่ <laughs> เห็นแต่ตา
เห็นบ่
เดี๋ยวไปซอกหางใหม่กันเนาะ ว่าทุกคนเฮาย่างแต่ขังเฮามาพูดเนาะ มาพี่ กว่าจะได้รังหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นี่ มาเจอรังนี้ไข่มดปีนี้คือว่าอึดอ่อนเนาะ หางมดบ่เป็นไข่ หางมดปีนี้นะอึดอึดทุกคนเอ้ย เกือบบ่เห็นเนาะเมื่อกี้นี่น้องอยู่กับย่างกายเลยน้องบอบเอิญใส่ว่าหางหนึ่งจนตะเสาะอยู่นี่นี่ทุกคนก็อาจจะเห็นเนาะนี่ หางนี้นี่นี่นี่มันละหางนี้
เอาไม้มาช่วยไปบ่
เดี๋ยวจะไปช่วยน้องอยู่ยักษ์ก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้น้องบอมน้องยูก็ได้กลับมาแล้วเนาะหลังจากที่เฮาไปอยู่บนนั้นเนาะก็สิได้อยู่ซ้ำนี้หางนั้นเนาะ <laughs> ได้ซ้ำนี้แท้ได้เนาะเนาะ
แม่ อืม
ได้ซ้ำนี้แท้ในหางนั้น
เฮาไปเลาะจนทั่วเลยเนาะบ่มี
แล้ว เมื่อยแล้วเฮาก็ตอนนี้ก็ฮอดเวลาสองโมงแล้วเนาะสองโมงปลายแล้วน้องบอมน้องยูหิวข้าวยากบ่มีแฮงนะจนเมื่อยเมื่อยแท้
เมื่อย จับกล้องจนว่าเซ็น
โอเคเฮามาเบิ่งไข่มดของเฮาเลยมื้อนี้เฮาได้เฮาเด้อเฮาได้หลายบ่แทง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 
อืม โอ้โหพอกินอยู่นะ
โอ้นี่เด้อทุกคน
โอ้โหพอกินอยู่นะ
อู้ได้หลายเด้ออย่าว่าว่าบ่ได้หลายเด้อพุ่นนะอู้ได้บักหลายพุ่นนะ
เออเออ มาดูโอ้ย
คนนี่เว้ย
โอ
เหี่ยห้มด <laughs> มันได้หลายได้อยากทิมหน่อยนึง
อืม
อืมเส้นนะ
บ่มีแหง
เส้นดอกดอกดอกเด็กเด็กเด็ก
บ่มีแหงหิวข้าว <coughs> ขอจ้ะ
<laughs>
เอาเก็บเอามันหมดไหมจะได้มัน
นี่ทุกคน
นี่เนาะทุกคน
<laughs> นี่ทุกคนได้หลายบ่นี่ ได้หลายขนาดเลยน้องบนน้องอยู่
ลองลองลองลุกลองเอ็ดอย่างมึงดู อุ้ยสวย
สวยเนาะ
กล้องอะสวย
อ่า เราก็ได้ประมาณนี้เนาะอู้ก็ได้ฮอตแปดเก้าขีดพุ่นเด้อนี่เด้อเกือบฮอตโลพุ่นก็
บุ้ย อย่าไปฟื้ออย่าไปเบาสบาย
แฮ แฮ แฮได้
เว้ยเอาสิ่งไปบวชมาสั่งไป
ย่าแหละเกรงใจเพิ่น โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะตอนแรกว่าจะไปห่างอ่ะสวนยางแม่จันแล้วก็ออกหมู่บ้านพุ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเมื่อยแฮงแล้วก็ค่ำเด้เริ่มสิค่ำแล้วตอนนี้สองโมงสิเข้าสามโมงละโอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่า
เลยบ่ไหวหิวข้าว
เอฟ ซี ทุกคนจะมักเด้อเนาะในการไปแย่ไข่มดแดงในรอบอ่าหนึ่งปีเนาะ
แม่น เป็นครั้งแรกของปีแล้วก็แบบไปถ่ายธรรมชาติไปถ่ายอย่างหลายๆอย่างที่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะวิธีการเอาไข่มดแดงของเรา
นี่ อ่าทุกคนทุกคนบึ้งบึ้งไข่มดแดงของเฮานี่ก็อาจสิฮู้เนาะบึ้งแบบบ่มีเมเลยนะเฮาเฮาเก็บเฮาเก็บเมมันออกหมดเลยเพื่อเหลือจากตัว
แม่นเฮาเก็บแม่ออกหมดเนาะแต่ตอนนี้นี่เจ็บเจ็บมือเพราะว่ามันเหี่ยวใส่แล้วก็ยันมือโพง
มีแต่ไข่ล้วนๆเลยเนาะมีแต่ไข่ล้วนๆเป็นตาสะอ่อนโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราให้คลิปต่อไปเด้อเนาะและและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราเด้อเนาะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายบางคนกินกินปัดปัดจะสิกินเลยเดี๋ยวนี้ ลองกินมันดูอยู่ เออ เออมันก็ดู <laughs> ยำ
มันก็แซ่บเอ้ย
อืมมันก็เป็นนัวๆซะ
มันนัว อืมแต่ว่าตามดีเราต้องเฮ็ดกินนะเราต้องเฮ็ดใส่ซุปซะบ่ <laughs>
อืม